ก็เป็นการ สูญเสียนะครับ ก็ขอให้ทุกคน ดู การจากไปของพี่ลูฟี่นะครับ ก็ติดโควิด แล้วแกก็เพิ่ง จะเสียไป นะครับ เมื่อวานแกก็ยังเข้ามาเล่นด้วยกันอยู่นะครับ ผมเซิร์ฟคาร์ลอสนะครับ ก็ ขอให้ทุกคน ร่วมไว้อาลัยกันด้วยนะครับ
ฮะ เอองานศพ ทำไมอ่ะ
ว่า
เท่
มึงอย่ากระซิบทำไมเดี๋ยวกูฟังไม่รู้เรื่อง
กดท่าอะไรอ่ะ
ถ้ากาด
เฮ้ยอย่าบังดิ
มันเลขที่อะไร
228
วอซ่ามันบังนะเนี่ย เออไปงานศพไง
228
เออนั่นแหละ เท่
มันอยู่ไหนอะ
กดอีโมไหนนะพี่ถือดอกไม้อะ
ให้มาถึงบ้านก่อน
พอปรถ
พับรถแล้วก็รถครับ
R S E
ไหนไม่เห็นมีหน้า
35 35
แม่ ชื่อเหมือนแฟนเลย
อะไรนะ
กดอีโมไงวะพี่
F3 F3
ครับแล้วอันไหนพี่
พับที่เป็นรูปกล่องอ่ะเห็นปะ
ไหนอ่ะไหนอ่ะอ๋อ
อ่ะแล้วเลื่อนลงมา หาคำว่าโรส
เฮ้ยอยู่ข้างหลังก่อนดิ
เจอไหม
เจอแล้วพี่เจอแล้ว
โอเคปีทำอะไรอ่ะเขาตายไปแล้วปั๊มเขาไม่ฟื้นแล้ว
แป๊บนึง
ปี ไม่ฟื้นแล้ว
คือวีรกรรมของพี่ลูฟี่นี่ เขามีวีรกรรมที่เยอะมากนะ
เยอะเยอะเยอะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ทานเขาจะเล่าให้ฟังนะครับทุกคน
โอ้ย มันก็ทุกคนนั่นแหละ เฮ้ยข้างๆแม่งแหวกเยอะมากเลย
คือผมจะเกริ่นให้ฟังก่อนนะครับ คือพี่ลูฟี่เนี่ยเขาเป็นคนที่กวนตีนแล้วก็ตลกนะครับ โดยโลของแกเนี่ย เป็นโลเหมือน คนกวนๆแต่
อะไรนะ เออนี่แหละ
พี่ชายจักรยานผม
ตอนนี้แกก็ได้จากไปเพราะ โรคโควิดนะครับ
เลขอะไร
ใช่ตอนนี้ เขาได้ไปสบายเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็เซิร์ฟคาร์ลอสนะครับ พี่ทานขอแบบฟ้าครึมๆหน่อยได้ไหมพี่
ฟ้าครึ้มเหรอ
ใช่ใช่
ฝนตกเลย
ฟ้าครึม
ฝนตกเลยนะ
ลงมา
thunder เลยไหม
เดี๋ยวผมจัดการเองเรื่องอากาศอะ
ได้ครับได้
ได้ยินพี่ว่ามอสเดี๋ยวกูเปิดเพลงให้ด้วย
โอเคอะ
เอ้ยขอเบาๆนะพี่เพราะว่าผมอัด
มึงจะบ้าเหรอ
เดี๋ยวเราอยู่บนห้องนอนแล้ว
ครึ้มจัดเลย
ไปร้านผม
เชื่อฝนตกแล้ว
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับก็ฝากดูแลตัวเอง
โอ้ย
เฮ้ยพี่อันนี้มันพายุพี่อันนี้มันพายุพี่ใจเย็น
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เนี่ยเหมือน The Conjuring เลย
อ๋อไม่ใช่หรอ
The Conjuring
ก็สำหรับทุกคนที่มายืนไว้อะไร กันตรงนี้ก็ถือว่ามีความผูกพันกับพี่ลูฟี่กันทุกคนนะฮะ
ครับผม
พี่ลูฟี่เขาเป็นคนน่ารักครับ โดยรวมแล้วเขาเป็นคนน่ารักแล้วกวนๆหน่อย แต่ก็ทุกคนในเซิร์ฟเขาทุกคนในประเทศนี้ก็รักเขามาก เป็นการจากไปที่ คาดไม่ถึง
มันดูไม่สว่าง
ขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม
ครับครับพูดได้ครับ
ช่วงเวลาที่เราได้ผ่านด้วยกันมา มันสุดยอดมากเลยน้อง
เอ้ยใครเคาะอะไรอีกแล้วอ่ะเฮ้ย
ใครเคาะอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้ยเฮียนนั่นเนี่ยเฮียนนั่นเนี่ย
ลูฟี่ไม่เป็นไรไป
เฮียนจัด
ลูฟี่พี่ลูฟี่ใจเย็นพี่
เองก็ใจเย็นลูฟี่
โอ้ยเฮียนนั่นเนี่ย
ทุกอย่างมันต้องโอเค
ไม่น่ากลัว
เจ๊เจ๊นั่นดินั่นดิ
ทุกคนเริ่ม
เด็กเลยที่อนุบาลมาเฮ้ยเด็กอนุบาลมาเฮ้ย
เริ่มมา
งานศพ
อะไร
ใช้
ลูฟี่อยากให้พวกมึงเศร้าเหรอฮะ
ใช้คำสุภาพนิดนึงขอให้เกียรติแกนิดนึง
จริงจริงให้เกียรติหน่อยให้เกียรติหน่อย
เกียรติมึงอ่ะ
มาว่ะ
งานศพจริง
ถือมั่งแล้วกัน
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับพี่ลูฟี่เป็นที่รักของทุกคน
โอ้โหไม่ใช่
ใช่
โอ้
แอบฟิลหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูฟี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใจเย็นพี่ชาย
ไม่
ใจเย็น
ล่มไอเนี่ย
อย่าโวยวายดิ
ท็อปอีโมด
อย่าโวยวาย
แล้วก็46
อารมณ์งานศพไง
เอาเฮ้ยบอกว่าอย่าโวยวาย โวยวายทำส้นตีนอะไรล่ะ
ตายก็ตายดีๆเฮ้ย
ไม่รู้ เดี๋ยวดูคนเล่นกันเองนั่นแหละ
ไอ้คนปาไฟ
ก็
มันลาม
4 6 หรือ 4อะไรมันลามนะพี่
การที่ทุกคนมาร่วม ก็มีแก๊งคิงนะครับผมแล้วก็แก๊งอื่นๆที่กำลังจะตามมาอีก ก็จะมาเข้าร่วมกัน
เฮ้ยเต้น
เฮ้ย
โอ้แม่งเอ้ย
ดีครับผบเดี๋ยวครับผบเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวท้ายท้ายส่งมาท้าย
สี่อะไรนะ
จบเลยนะจบมา
ข้าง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 เออตรงนั้นแหละ
เออ
ไม่รู้ผมจบไหนน่าจะจบข้างใน
ลูบี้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 เก็บร่มหน่อยเก็บร่มหน่อยเก็บร่มหน่อย
ขึ้นอีข้าง
อ๋อยืนกุมมือก็กลาง
เราจบไปเลยฮะจบ
เดี๋ยว
จะแบ่งกัน
ผมอยากจะขอ
เก็บร่ม
ผมอยากจะขอความร่วมมือทุกคนนะครับต่อแถวแล้วก็บอกความรู้สึกกับพี่ลูฟี่เขานิดนึงเพราะว่าตอนนี้เราจะทำคลิปไว้อะไรแก
คนปลาดีๆนะ
เบาเสียงเบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อยคือผมอัดคลิปอยู่ครับ
กองนี้กองนี้กองนี้นี่ แล้วก็กำลังกองนี้
เออไม่
มันไม่ขึ้น
ไม่เข้าใจว่ามึงจะเปิดเพื่อ
ไม่ต้องให้ตาเจ๋งผมให้เกียรติตาเจ๋งลูกพี่ใหญ่
มาที่หลุมศพแล้ว
ใครไม่เลิกคอสักที
ตึกข้างๆต่อน่าจะได้แล้วมั้งไปมายัง
228ได้หมด
ตาเจ๋งผมให้เกียรติตาเจ๋งกันเลย
ประชุมกันที่ไหนครับผม
ผมจะตก
คืออย่าง
ได้ยินไหม
อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเพราะว่า ไม่มีใครอยากให้พี่ลูฟี่เขาจากไป นะครับ
ที่บ้านที่เดิมเลยเบสที่เราเมื่อวาน
งั้นผมขอเป็นตัวแทนของตาเจ๋งแล้วกันเนาะ
เบอร์อะไร
เพราะว่า
019
ตาเจ๋งนี่แกก็ สนิทกับน้อง แกพูดอะไรไม่ถูก แกเสียใจ แก รู้สึกดีที่เหตุการณ์แบบนี้ ไม่น่าเกิดขึ้นเอ้ยอะไรวะเนี่ย
รู้สึกดี
รู้สึกไม่ดี เฮ้ย คือคนมันเสียใจอ่ะมันก็พูดอะไรผิดไปบ้างไม่ได้หรอวะ คือน้องเขาเป็นคนดี เป็นสีสันของผู้พี่
จริงครับจริง
ๆแล้วน้องก็จากไป
แต่กูก็บอกแล้วว่าใส่ถุงใส่ไงล่ะ
ถุงไม่ใส่ป้องกันไม่ป้องกัน
เออ
ยิ้มยิ้มให้กล้องหน่อยครับ
ขึ้นมาฝั่งนี้ขึ้นมาฝั่งนี้ดิ
มีคนไหนที่จะพูดความรู้สึกอีกไหม
ยิ้มให้กล้องหน่อยครับ
เราจะยิ้มยังไง
เจอกันไหมนะ
อะไรนะอะไรนะ
เมื่อประยุทธ์ออกไปจับมาเจอกันไหมน้อง
ไปได้
น่าจะยาวนะนั่นน่ะ
ยาวเลย
โชคดีลูฟี่เจอกัน
โชคดี
ผมในนามอีธานเนาะก็
อยู่หน้าสุสาน
มีน้องชายคนเดียวเนาะ คือยังไงจะพูดยังไง
สุสานตรงฝั่งบน
มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยอะ ไม่รู้ว่าพูดไม่ออก
ขายเพลินเลยขายยาจก
ปอดพี่เราทำอะไรไม่ได้เชื้อมันเร็วเกินไป
ยังไง
พูดในนามจริงเลย
ยังไงเองก็เป็นน้องพวกพี่เสมอว่ะลูกพี่น้องรัก โชคดีเพื่อนโชคดีพี่น้อง
ลุงแฟรงค์พูดหน่อยดิ
ไปดีครับ
ผบหน่อยดิผบ
ใครก็ได้พูดในนามจริงหน่อยดิ
ผมในผบตรสโมกนะครับ ผมไม่คาดคิดว่า เรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับพี่ลูฟี่นะครับก็คือผมอาจจะไม่รู้จักพี่ลูฟี่มากพอหรือสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ขอบคุณทุกอย่างที่พี่ลูฟี่ ทำและก็ทุกสิ่งที่ลูฟี่ได้ทำให้กับพวกผม ตลอดมาครับ
ผมขอพูดในนามแก๊งที่กำลังจะเกิดใหม่นะครับ ขอพูดในนามไนท์นะครับ ก็สำหรับพี่ลูฟี่ ก็เป็นคนที่น่ารักครับ แล้วก็เป็นคนที่เฮฮากวนๆหน่อยแต่ก็ มีความรักน้องรักทุกคน รักพี่รักน้องนะครับ ก็ไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดมีวัคซีนหรือว่ามีอะไรที่มันดีกว่านี้ ผมว่าเรื่องแบบนี้มันคงไม่เกิดขึ้น
เอาสรุปเป็นโควิดแล้วเนี่ย
ผมรักและก็
เป็นเอดครับ
คิดถึงพี่นะครับ
แซกซ้อนครับ
ผมจะไม่ลืมพี่นะครับพี่ลูฟี่ ขอบมากครับ
มันเป็นหวัด
อยู่ห่างครับเป็นระยะห่าง
อันนี้ก็พูดในนามเฟิร์สวันนะ ก็ที่ผ่านมาแบบ มีอะไรถกเถียงกันไม่ดี ก็อยากจะ ขออโหสินะ ก็ คือตรงๆก็ชอบแหละลูฟี่ก็โอเคเลยอะในระดับหนึ่งนะ นั่นแหละถ้าแบบ คนในแก๊งหรือว่าผม
ไอ้ควินสนิทสุด
พูดจาอะไรไม่ดีไปก็ขออโหสิกรรมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปนี้ขอพูดบ้างแล้วกันลูฟี่ต่อไปจะเอาอะไรทีหลังก็ใส่ถุงซะด้วยนะ
จริง
เดี๋ยวพี่ใจเย็น
เกิดซ้ำแบบนี้เลย
ใจเย็นพี่
ไปอยู่ข้างบนแล้วก็พยายามซื้อเก็บไว้บ้างติดตัวไว้บ้างกล่องละสามถุง ไม่เป็นไรหรอก
อยากฟังหมอมากตัวแทนหมอครับ ฮัลโหล ฮัลโหลตัวแทนหมอ
บีมอะไรอยู่ไหน
เฮียสอบถ่ายรูปได้ด้วยเหรอ
ด้วย
มือ
จะมาตอนไหน
ต้องห่วงอะไรนะ
เดี๋ยวรอพี่อาหลวครับ
ขอให้ลูฟี่ไปสบายนะ ไปที่ชอบที่ชอบ
ผมกล่าวในนามของแก๊งเราละบอก
โอเคโดนได้ไงเนี่ย
ถ้าไปไม่ชอบอ่ะเชื่อผมที่เขากลับมาได้แหละนี่ก็ไม่กลับมาแสดงว่าก็ชอบ
ไม่ต้องรีบไปเพราะว่าอย่าดันกันมันจะตกหลุมอยู่แล้วนะ
เดี๋ยวขอแป๊บนึงเพราะว่าผมอัดคลิปเสร็จ
เขาไม่ได้เป็นคนคิด
ไม่ต้องไปดู
ไหนก็ไหนๆแล้วขอเลขสัก2-3 ตัวก็ดีเหมือนกันนะ
เฮ้ย
ไม่มีใครห้ามเลยเหรอวะ
เฮ้ยมันจะไม่หยุดจริงๆเหรอ
เออ
ไม่ห้ามไม่หยุดเลยนี่
ใจ
เย็นนะใจเย็น
งานศพน้อง
งานศพอย่าตีกันเลย
เอาหาย
อ้าวหาย
ก็ขอให้ทุกคน
มาตี้อยู่งานศพอยู่
ขอให้ทุกคนร่วมไว้อะไรให้พี่ลูฟี่กันด้วยครับ
เฮ้ยเพนกวินขอพูดหน่อยดิ
แล้วศพไปไหนแล้ว
อ้าวศพหายอ้าวศพหาย
แล้วเหรอแล้วเหรอ
ศพหาย
แล้วเหรอ
น่าจะครบแล้ว
งานศพแล้ว
ไปเกิดแล้ว
โอ้ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย
เกิดแล้วมั้งครับ
เราไปเกิดแล้วน้อง
เกิดใหม่ละ
ยังไม่ขอได้ยังไม่ได้ขอ
ดินหายแล้วอ่ะ
พูดได้
ขึ้นหวันไปแล้วแหละผมว่า
หนอนกินไปหมดแล้วเหรอ
โอ้กินไวเนาะ
กินไวจะมานัดทุ่มนัด สองทุ่มครึ่งกว่าจะมา30เกือบ40
เลยมา10 นาที
เออ10 นาทีมัน
ต้องเสร็จยังอ่ะก็ยังยืนอยู่เลย
เฮ้ยอ้าวฮะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยกูดุ้ง
อะไรอ่ะ
อะไรเหี้ยเมื่อกี้
จริง
คนลุกสู้เลย
ของแรงขนาดนี้ต้องขอสักตัวสองตัวเลข
เกินน้อง
ขอเลขหน่อยแล้วกัน
เจลอ่ะ
อันนี้วินจะพูดอะไรไหมกับเขาไปข้างบนหรือเปล่า
ส่งข้อความไป
ความมันแล้วกัน
เขาน่าจะอยู่บนฟ้าไอ้ฟินลองพูดจนเขาได้ยิน
เขา
เชื่อกันครับ
เขาอาจจะอยู่บนดาวดวงนั้นก็ได้
ดาวดวงไหน
ดวงที่สาม
ดาวดวงนั้นเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เพลงเพลง
อ้าวก็พี่ที่เขาไปไม่ชอบ
เอา
ไอ้ควินจะพูดอะไรก็พูดเลย
ยังไม่ได้เผา
ในนามของเพนกวินนะ ตัวป่วนของประเทศอะอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่าขอพูดสักประโยคนึงแล้วกันนะ ไว้มาอุ้มเอ๋อกันใหม่เลยพี่
อ่ะผมอยากฟังอยากสุดมากเมื่อไหร่
ฮะ ผมขอครับ ขอให้บ้านไฟดับให้ตาหลับแป้งหายถึงคอนแทคไลน์
ผมเต้นให้ก็ได้เดี๋ยวผมเต้นให้เดี๋ยวผมเต้นให้ก็ได้
ขอให้ไปได้ถึงลูกค้า ชาติหน้ามีจริงขอให้เจอกันใหม่ครับ แต่ว่าเวลาที่อยู่มา ก็เป็นเวลาที่แสนสุขนะครับ
สูตรเขียวด้วยครับเชิญเลยครับ ฮัลโหลสูตรเขียว สูตรเขียวครับ เชิญพูดหน่อยครับ
ครับครับ
เชิญพูดหน่อยครับสูตรเขียว
คุณลูฟี่ผมก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวหรอกครับ แต่แบบจากที่ผมเคยเห็นจากทวิตมาเขาเป็นคนที่แบบตลกสนุกนะครับ ผมก็เสียใจเหมือนกันที่เขาจากไปเร็วขนาดนี้ครับ แค่นี้แหละครับ
มีผู้หญิงคนไหนที่อยู่แก๊งแล้วไม่ได้พูดบ้างครับใครก็ได้ ฮัลโหล
ครับผม
มีใครอยากจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายไหมครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอพูดในนาม
ประชุมในดีซีก็ได้นะมันง่ายกว่า
ตั้งแต่
เขายังเข้าไม่ได้
ผมอยู่มาแล้วได้รู้จักกับลูฟี่มาก็นานพอสมควรอยู่ ก็รู้สึกเสียใจอยู่ครับที่ว่า มันผ่านมาเร็วขนาดนี้ เขาก็นิสัยดีนะครับแล้วก็ ดูแลทุกคนอย่างทั่วถึง
ประชุมในดีซีก็ได้นะเข้าดีซี
ครับ
อ้าว ต่อไปก็ไอ ลีลากันอ้าวลีลาพูดให้น้องหน่อยวะ
ก็จะบอกไอ้ลูฟี่ว่า ก็อะไรที่พี่ทำอะไรไม่ดี
มันง่ายกว่าเพราะว่า
ก็
บางคนเขายังติดคิว
ฮัลโหลครับ
ยังไงอ่ะ ก็พูดในเรื่องดีๆไม่ค่อยจะเก่งอ่ะ แล้วก็อยากจะให้ไอ้ลูฟี่คิดถึงกูบ้างนะ ถ้ามากูก็ไม่ว่านะ ก็ถ้าอยากสิงร่างกูก็บอกได้นะแต่บอกกูก่อนนะอยู่ดีกูช็อกไปกูก็ไม่เอานะ แล้วก็ ถ้าอยากสิงกูไปทำอะไรเหี้ยๆก็อย่าเยอะอย่าเยอะ
ไม่มีเราไม่มีตัวแทนช่างเนาะ มีมาไหม
ก็จะบอกได้ว่า จากไปแล้ว ก็ จากไปด้วยดีก็ดีแล้วอย่ามาทุกข์ทรมานอยู่ในยุคแบบนี้อีกเลยแถวนี้แม่งเถื่อน เนาะ
อะไรครับ
อ้าว
ไม่ถ้ามันใส่ถุงก็มันไม่เป็นไรเว้ยบอกเตือนน้องมาแล้วก่อนไปว่าเจอถุง
ก็บอกแล้วอย่าขี่ม้าขี่ม้าแม่งล่อขี่วัวดิโธ่ ย่าพยศไม่หยุด แก๊งไหนจะไว้อะไรอีกไหมครับ ก่อนผมจะอัญเชิญเผาศพแล้วนะครับ
ชาปนกิจ
ชาปนกิจ
ผมอยากรู้เลขอยากรู้
อัญเชิญเผาศพ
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 แฟดแบ็กจะพูดเลยเปล่าครับ
แฟดแบ็กแฟดแบ็กอะแฟดแบ็กอยู่ไหม
ครับ ก็ขอให้น้องไปสบายนะครับ แล้วก็เงินที่เคยติดไว้ก็แล้วๆกันไปนะมึงตายไปแล้วอ่ะเอาไปใช้ก็คงใช้ไม่ได้หรอก โอเคเนาะ แล้วก็
ดีนะเดี๋ยวดวงเดี๋ยวเจอกู
แล้วก็รักเสมอนะครับน้อง แล้วก็เรื่องที่มึงไปเที่ยวเล้ากับไอ้ดวงก็จะไม่มีใครรู้นะถ้าเองไม่ตื่นมาพูดอะ
โอ้โห
ไม่ถ้ามึงไม่พูดเขาก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ขอโทษทีเพื่อนก็ตามนั้นนะครับ ก็ไปเจอกันใหม่ครับน้องไม่ได้หายไปไหน แค่ย้ายจากใจไปอยู่ในความทรงจำแค่นั้นเอง
เฮ้ย
เย็ดโค
พี่แย่กูเลยไม่อยู่ข้างล่าง
เหี้ยรถระเบิด
เกือบตาย
ก็อย่างที่ทุกคนทราบแล้วว่า
อย่ามาใกล้ผม
งานของพี่ลูฟี่นะครับเขาไม่อยากให้ทุกคนมีความโศกเศร้านะครับ แต่ทุกคนก็มีความเศร้าเหมือนเดิม เพราะว่า
ซีดีบราซิลแถวนี้ไม่เถื่อนว่ะ
มันห้ามกันไม่ได้หรอกครับว่า
แถวนี้แม่งเถื่อน
แถวนี้แม่งเถื่อน
มันจะยังไงนะครับผมเพราะว่า
เฮ้ย
เกิด
รอดตาย
อีกรอบนึงหรือยังไงก็ไม่สามารถรู้ได้ว่า
อยากใครที่ว่าเปลี่ยนโลโก้แก๊ง
จะตายหรือว่าใครจะไปก่อนกันนะครับ อยู่ผมอยู่งานศพกำลังอัดคลิปใกล้เสร็จแล้ว
คุณบ๊อบโจ
พี่พูดเรื่องโลโก้แก๊งไปก่อน
ไป
โอเคพี่เดี๋ยวผมรีบไปเดี๋ยวขอคุยกับพี่ทาน
ขอหา
ผมโดนเผาศพผมโดนเผาศพ
ฮัลโหลครับพี่ทาน
เรียบร้อยลงศพ
พี่ทาน
ผม
เดี๋ยวพี่
คนนี้มันรุนแรง
เดี๋ยวคุยเดี๋ยวพี่เล่าวีรกรรมของพี่ลูฟี่เดี๋ยวพี่เล่าวีรกรรมของพี่ลูฟี่หน่อยเพราะว่าผมอัดคลิปเดี๋ยวพี่เล่าวีรกรรมของพี่ลูฟี่
ไปที่ดวงกับลีลาเลย
ของเต็มเลย
เอาไฟมาจากไหนอีกอะ
ครับขอให้ทุกคนแบบเงียบๆหน่อยเด้อเพราะว่าผมไม่ได้ยินเลย
พี่นิโออยู่พี่
ลีไอ้นี่ครับแกแคะหูหน่อยแคะหูหน่อย
แค่แล้วพี่แค่แล้วโอเค
แล้วใครมาผมวะเดี๋ยวตำรวจเบิร์ดอยู่ไหน
ก็เท่าที่ผมจำได้นะก็คือ
ว่า
ใครที่เข้าวอมาอีกคนนึงคือใครอะ
ถล่มโรงพักครับ
เอาที่ดวงกับอีธานเลย
ตี
ใช่ตอนนั้นมันมีปัญหากับตำรวจ
เข้าไปเลย
ยังมองไม่เห็น
เปิดวอลปะ
มันก็พาเพื่อนมาประมาณ
เปิดวอลอยู่บ้านนี่แหละเข้าไปเลย
7 อาวุธครบมือเลยนะ ยิงเข้าไปในโรงพัก
มันสุ่มเสี่ยงใช่
แล้วก็วีรกรรมที่มันแสบๆสุดมันก็มีแค่เนี้ยแล้วก็
ดราม่าทุกวี่ทุกวัน
คอยช่วยเหลือ
ตำรวจทำอะไรผิดไปหมดตอนเนี้ย
มีอะไรก็ช่วยเนาะ
เพราะว่าพี่ลูฟี่เนี่ยจะเป็นคนที่ไม่อยากให้ทุกคนเศร้า
วิ่งงานก่อนผมไปสอบคนก่อน
ใช่มันเหมือนตัว
ฟังได้เป็นความรู้
ตัวสร้างความหัวเราะอ่ะนึกออกปะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
แต่ลึกๆอ่ะลึกๆลึกๆมันอ่ะมันเป็นคนดีนะลูฟี่อ่ะ ไม่รู้พูดไงวะ
คือมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ใช่ไหมครับพี่
ทำไมรู้สึกภาพสวยมันลื่นกว่าภาพ
ก็ยังไงอีธานคนนี้ก็รักน้องคนเสมอว่ะ เจอกันไว้ลูฟี่
ก็ ส่วนผมนะครับอาหลัวก็ยังคิดถึง ตัวพี่ ลูฟี่อยู่เสมอนะครับผมเพราะว่าช่วงแรกแก
เราจะกลับกันยังไงวะเนี่ย
การมีมาช่วยบ้างนะครับ ก็แกเป็นคนดีครับ ก็ฝากเมืองของพวกเราไว้ด้วยนะฮะ Carlos City ครับผม